ผู้บ่าวคนไทยเด้เนาะ เยอะเนาะ เนาะ อันเยี่ยมเนาะ โอ้ กางกบนี่งามอีหลีเนาะ เนาะ
เบียร์เลยวัดอ้นนั่น
เอ่อใส่แป้งนัว
วัดอ้นน้ำส้มบัดก็บัดสุยัง
ปิ้งตึม ปิ้งอ่ะ ปิ้ง
ปิ้งตึมแหน่ <laughs> อยู่ไสล่ะป้า
นี่
เออ เออ ผู้อยู่มอแหล้วปิ้ง
เรา
เนาะ
เราสั่งเบิ่งบ่เรือเลยพอดีโลนึงเป๊ะเลย
เดี๋ยวไหน
น่ะ โอ้ สร้างกะเนาะ
สำนี่แหละเด้อ
แต่ว่า
สินะ
กะสิน
เอ้ย สุกแล้วส่ำนี้น่ะ
<laughs> กะว่ากะสิน
อ้ำมาเลย
สบายดี สบายดี น้องชื่อหยังเกาะ ชื่อเงียบ อ๋อ เงียบไป พี่น้อง อ่า ไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่สลัมแล้วก็ไป อ่า ลงหนองแหน่ เอาปลามากินแลง นี่ มีผู้ สาวสามคนนั้นชื่อหยังแต่ละคน
คนคนนั้นซื้อนุ
ชื่อนก
มาซื้อ
เอาผู้ฝั่งนี้ชื่อนกเนาะ
ซื้อนุ
ชื่อนุ ผู้หนึ่งเด้
เสื้อขาวซื้อ
ยิว โอ้
คนหนึ่งซื้อดี
ชื่อดี ไป ไปพร้อม กับเขาย่างพร้อมเขาเลยแต่ละมื้อน้องไปหยัง หึ ไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ ช่วยเขา ช่วย ช่วยเขาเฮ็ดหยัง ฮะ ตีข้าว คนข้าว โอ้ น้องก็เป้ว่ะ เป้ โอ้ เป้เป็นเป่าเลยนี่ สะท้อง โอ้ อันลงทั้งสามคนเลย
ไอ้ก็ลงนึก
อายก็สิลงเอาพวกน้องลงอะ
อันนี้ผู้วางแหวันนี้
ได้ลงนำกันเลย
<laughs> งม
เออ ดี ได้บ่เป็นหยัง บ่ ย่างก่อนย่างก่อน ฮะย่างก่อนเลย พอแล้วสลัมท่านผู้ชม ปลูกแคมเนาะ ปลูกแคมเป็นสินค้า สลัมชนเผ่าไป โอ้ มีเพลงแซมเนาะ เสียงเพลงแซมลิขสิทธิ์ นี่คือแม่ยิวเนาะ โอ้ มีน้อง ผู้สาวบ้าน ไม่จ้องมาแต่เช้าบ่ มาแต่เช้าพุ่นวะ เออ เฮ็ดหยังกินอันนี้ หมกซี้นติว่านี่ หมกบ่แม่น แม่จ้องเนาะ เออ เออแม่จ้องนี่ แปลว่าแม่แม่เฒ่าเนาะแม่ใหญ่เนาะแม่นบ่พ่อจ้องพ่อจ้องแปลว่าหยัง พ่อเฒ่าเนาะเออพ่อเฒ่า อันนี้พ่อเฒ่าอันนี้แม่เฒ่านี่นะ โอ้ไปเบิ่งผู้สาว กำลังขึ้นสีดา ได้กินนำเพิ่นอยู่บ่เนาะ มีบ่สีดา ฮะ มีเนาะ เอามาให้กินแหน่
นี่นะ นี่นะ
อันนี้เด้สาวหยัง สาวหยังนี่ ชื่อหยังนี่
สาวยู
ฮะ
ยู
ยิวโอ้ยิวคนงามเนาะ ยิวคนงามนี่
Nah, itu tahu. Yiu, wih cibi lah. Bel kai bel.
สาวยิว เอาผ้าฟันเลย
ทำซับเลยอ่ะทีนี้
โอ้อยู่หั้นนี่หน่วยหนึ่ง สองหน่วยนี่
Angkro mình mẹ đấy.
พงลำนี่แหลมพงอะไรมันพงลำอันนี้
โอ้ยเพลินงับสิโมงนะเนาะ
ลงป่าอันนี้สาวหยัง
เอาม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 า
ฮะ แม่ สาวหยังนี่ ชื่อดี สาวดี
ซื้อดี สาวกก
ลืมชื่อตลอดสาวเดียว สาวดีพี่น้ามาพี่ใดสาวดี พี่น้ามาพี่ใด
โอมินะ
เออ <laughs> โอ้ของกินบ่อึดท่านผู้ชม อันนี้
นั่งเงียบไปแล้ว
หยดหยดบุญเนาะ หยดหยดไหว้เนาะไหว้คมแม่นบ่
หยดบุญหยด หยดคม
อืม
เอาดี
อ่าสาวเยียวกำลังสิลงน้องอยู่
นี่ที่ไปเลี้ยงกบกันนะ
นั่นเนี่ย
จักจักหน่อยสิลงน้องนี่ บ่มีตัวถึกซ้ำติจ้อง
นั่น
ลองดู สิม่านบ่เนี่ย ฮะ ม่านบ่
คร
สาวั
บ
สาวดี
บ่
ฮะ
บ่
บ่ม่าน <laughs> ลองเนาะ
ได้บ่ โอ้
ได้มานั่ง
โอ้
มันนั่ง
เมียน
มันในกูได้อยู่
เฮ้ยจะได้น่ะ เดียวได้คู่นึง
นึกแค่แน่นอน
ลูกไอ้สิยะ ก็มีลองเถอะดอม เออ ดีกว่ามีลองเถอะดอม
เอ็งเป็นมีลองเก็บอะน้องเที่ยง
สนุก
เอาแบบใด
ถ้าเลยนี่รับน้อย
เอาตัวน้อยตัวใหญ่
ทองหน้าได้ปะทองหน้าเอาตัวน้อยมาก็ทำ
ตัวใหญ่บ่เขาปล่อยตัวน้อยบ่เขาเอา
ตัวน้อยตัวตัวใหญ่ปล่อยมาตัวน้อยบ่เอามาแล้วนี่ก็ดีนะนะ
ตัวใหญ่บ่เขาปล่อย ตัวน้อยบ่เขาเอา
ไผจูน้องอันนั้นตินะ
มันโดนนะเนี่ย
ตั้งไผ่หาไหม
อย่าเว้าเลย
เรากินบ้า อันคุยไป
ฝนตกยามนี้เนาะ สาวดีกับสาวยิวกำลังขับเก็บ
Tôi hả? Còn nó tiêu là mắt ta này.
มีอยู่บ่
Cứ phải tập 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 anh chẳng này nè. Phải rồi tới nhau mà. Ngon lắm. Đó là làm cái mặt gì em mất tệ. Mà chị ai? Nghe này nãy giờ. Tôi phải áo. Ai chứ ba mà đừng đấy.
สาวยิวกับสาวสาวเงียบเนาะ ยังยังโสดหมดทุกคนติ
Rốt.
เออ ผู้บ่าวสนใจแล้วติดต่อมาเด้อ เบอร์โทร ขอเบอร์โทรแหน่ บอกเบอร์โทรแหน่
Ba.
ฮะ บัด ผู้บ่าวอั่นต่างประเทศเด้
Ủa?
ติดต่อหาแหน่
À,
ฮะ
ba đâu đấy?
ผู้บ่าวคนไทยเด้เนาะอยู่เนาะ เนาะ อั่นเงียบเนาะ โอ้กางกบนี่งามอีหลีเนาะ
เทียนเก่งบุญเลยเทียนมาล่ามนะ
ยังโสดอยู่เด้อผู้สาวเนาะ
บุญนะ น้องบุญบุญสุดๆให้ให้ นั่นแหละไม่ได้
สาวยิวกำลังบุป่า เก็บผักกูด โอ้ยเห็นแต่ข้างล่างว่าเนี่ย
อ่าอีกาอีอะไร
เอ๊ะ บ่เห็นข้างหน้าบ่เห็นยิ้มเนาะบ่เห็นรอยยิ้มเนาะ
ว่าอะไรเสียมาเลย พูดอะไรอะไร
มาหยังนี่หึ มาพี่ เอ้าเงียบสิเก็บซอยนี่
เสียยืมไหมน่าจ้อย
มา
เก็บเลย เก็บไว้ใครเลย
โอ้มันติดคนงามเนาะ เนาะเงียบเนาะ
เออมา
มักหยังนี่หึ
อะไรไปไม่ใช่นะ
มักภูบ่หึ แม่นบ่ มักมักหยังมักคอนเบ้า
เป็นท้อง
แม่นบ่
มาเป็นท้อง
ฮะ
มาเป็นท้อง
มักแฟนทอมสิวะ
อะไร
หึ
บ่ฮู้บ่ฮู้ ไม่ใช่ละอะไรแกไปทางนี้ เป็นคราบใครหน่อยแหละ
โอ้ เป็นอันนี้ให้เก็บบนมือก็ได้นี่เนาะ
อ๋อ แค่นี้นะ ซอย อันยังอันนี้นะ
ซอยแหน่ซอยแหน่
ได้ไม่รู้เลย ว่าada papi lah mana?
กินกินแล้วให้บ่เงียบแรง แรงกินแล้วให้บ่ ฮะ มีบ่ล่ะมีอยู่ไส บ่มี เอาเอาเอา
อ่า
มาอะไรเสียกันดำเออสุดเลย
นั่น นู่นมันนั่งนี่มันนั่ง ก็มันตักนั่นปองเฮีย ไปเลยมึงนี่ครับไปเลย
ตายกด บ๊ายบายเลย
อ่าไปอุตเนาะนอกเนาะ
ยิ้มได้ยิ้มได้ ยิ้มได้
เสื้อมาเลย กินนะ นั่นน่ะพี่แต่หูอ้าม ปิ้งตุ้ม ปิ้งอ่ะปิ้ง
ปิ้งตึมแม่ อยู่ไสล่ะป่า
นี่
เออ
ย่างเลย
เออผู้อยู่มอแหละปิ้ง
เรา
ฮะ
เราสั่งเบิ่ง
เดี๋ยวไหนเดียว
บ่เรือเลยพอดีโลนึงเป๊ะเลย
น่ะโอ้สังกะเนาะ
สำนี่เลยเด้อ
แต่ว่า
สินะ พลัง
กสิน
เอ้ยสุกแล้วส่ำนี้น่ะ
<laughs> แต่ว่ากสิน
เอามาเลย สีไหลนี่เร็วมา
ไข่ขึ้นนั่น แต่แต่เนี้ย
โอ
ไอ้ชำเน่ชำเน่นั่งน่ะ
้เป็นตาแซ่บเนาะ
ลาบไหนไม่ไล่ป้อง
นั่งไฟแดงไงเด้อ
นานแล้วคิ้วจะลาบ
ทำไมไล่เนาะ เจ็บกระเพาะไหมฮะ
สาวดีกำลัง
มาปังไอ้
อ่าแกงผักกูด
กูปักลายอ๋อเห็นวัดไปอู้เจียงหัวหน้าเละ
แกงผักกูดใส่หยังเกาะ
อีออกเบียร์แหละ
เรียกไปนัว
เออใส่มะเขือเนาะ
อีออก ออกเบียร์แหละวัดอ้นนั่น
เออใส่แป้งนัว
วัดอ้นน้ำส้มวัดออกวัดโซเองก้อย
เกลือ ชั่วนะ
โซเองก้อยสวีรวยแหละ
สาวยิวกำลังยิ้มงามๆนี่นะ
ตึมหัวนายสีลายตึม
นะเออ
หัวนายน่ะสีลายนะ เละ
เออจ้อง
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยว
แปะตัวนี่ มนสลามแต่เป็ดพี่สาวหุ่นต้น
สงสัยเหี่ยวใส่หนทางน่ะเหี่ยว
มาพระมาอาตอนนี้
เนาะ
ตัวเนาะ พี่กันอันตาวันนะ
อันนี้ที่
นี่พี่กว่า เออตอนนั้นต้น
สาวดี
พี่กันนะ เออแล้ว
สาวดีคนงามนี่นะ
เอา
อืม
กินบ่
กิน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 อยู่นี่นะโอ้ย
ช่วยนั่นต้นบอก
ดีฟราสเบียดิ
สาว
กินบนว่างมัน
จะได้ ช่วย
ถึกสาวดี
เลย
อย่าปองอาตอนนี้อย่า
คู่แล้วนี่นะกินหรือบ่กินนี่นะ
กองเสยไอ้
นี่
เนาะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ้งกด
หมดเออไทยของสะเยกนี่
โอ้พอจ้องพอจ้องพลาดลมเนาะพลาดลุกเนาะ
เออเออแล้วคือ
บ่เป็นหยังนะเป็นแต่ผู้เดียว
เออเออ
ทำไมทำไมนางน้อย
Di monta Untuk siapa ini? Kalau pa tuteng senyum.
อ่ะ
บ่ว่าหยัง
จัดจานมาจอน
พอได้เสียเงียบ พอในนาเงียบ รอบมาเปียลงว่ะ
มันนี่เดี๋ยวนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วกินไฟ
กินน้ำไหมกิน
นานา
อันเฮ็ดเวียกอยู่ต่างเมืองต่างแขวงเอ่อผู้ใดสนใจแล้วติดต่อมาได้เลย อันทางทางเฟซอันอ่าวิถีชาวบ้านก็ได้เนาะวิถีชาวบ้าน สามารถติดต่อมาได้เลย ว่าแนวใดหึว่าเบิ่งดูฮะ
โอ้รหัสลงมา ศูนย์สองศูนย์
เออ
เก้าห้าเก้าหน้าเก้าหลัง
เงินคุณเด็กตอนสบายแล้ว
Minta satu ni dah nak kalau lalu.
โอ้ยกินงามแท้สาวเงียบเอ้ย
หรืออนาถถ้วย
นี่
Bicara apa ini?
นั่นนี่วะเด้อ
จ้ะ
อนาถถ้วยนั่นนี่วะ
เอาเมื่อนำบ่ได้บ่สาวเงียบหึเอาเอาเมื่ออันเป็นอันลูกไผอีแม่บ่ได้บ่
นี่นี่อย่าแต่มานะ
ฮะ ได้บ่
กันโซดอะเป็น
ได้เนาะเออได้เนาะโอ้นี่งามนี่นี่
นั่งเอาปัสสาวะ
Em punya
เออนี่วะอ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
สาวดีนี่อายุอ่าสิบสี่ปีเนาะ
เพิ่ม
กำลังอ่าเข้าโรงเรียนอยู่หรือว่าออกโรงเรียนแล้วเนาะออกโรงเรียนแล้วเนาะออกแล้วโอ้อ่าสาวดีกำลังขึ้นมากำลังงามๆนี่นะท่านผู้ชม
ออกแล้ว ออกมานะ ออกแบบนั้นนั่งเอาปัสสาวะได้ไหมไม่ได้เยอะ
อันแม่นประชดใด
สุดจัง
Chị ôm á
สะเละใดอันนี้อันนี้สาวยิวนี่นะสาว ยิว
Chiều hello balik tới nan.
สาวยิว
เอ็นปีกองยันอ้าเสียเอ็นปีกองปี
โอ้มาฮอดแล้ววะฮะ
อ่ะจีเอสอะไรไม่เอาอันนั้นเลยปองอ่ะ
เอาซื้อซื้อเฟซ
ปองปอง
นั่นแหละก็ซื้อเฟซ
แจกเบอร์แจกเบอร์ได้ไหมแจกเบอร์ได้
น้อยยังเอามั้งอ๋อดี
Là tìm ý nữa chứ mẹ.
เออ
อืมศูนย์สองศูนย์
เออ
Apa lah seura.
เก้าเก้าเก้าหน้าเก้าหลังชุดเลยหมดแล้ว
ເວົ້າ ເວົ້າຄວາມຈິງ ໃຫ້ ເວົ້າເລີຍ ເວົ້າເລີຍ
พอดีๆแม่ นี่
เอออีปีอีปีอาจจะสี่สิบเลยปีสิบเก้าห้าสามห้าเก้าศูนย์สามเจ็ด
อีดี ดีกี่อื้อ
ไปแล้ว
น่ะ
เออมาลำดองเทก
โอ้
มาฮอดนี้ช่องวิถีชาวบ้านก็ อ่า สิได้จบติดตามรับชมนี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีชาวบ้าน เอ่อ ที่ว่าเป็นช่อง ช่องใหม่เนาะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อ่า เฮ็ดใหม่ ที่ว่าก็ยังบ่ทันมีประสบการณ์ อ่า ฝากเพื่อนๆชมทุกท่านติดตาม อ่า ช่องวิถีชาวบ้านเพื่อเป็นกำลังใจให้ จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี.